แน่นอนนะคะคุณอยู่กับอ้อมค่ะสำหรับวันจันทร์เวลาบ่าย3 โมงแบบนี้3 โมงกว่าๆค่ะไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหรืออากาศเย็นนะคะเราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับฝนจางๆบางๆนะคะเพราะว่า อยู่ๆฝนก็สาดมาช่วงประมาณใกล้ๆบ่ายสามแบบสู้ใหญ่เลยหลายคนที่จะออกเดินทางอาจจะรู้สึก อย่างเงี้ยแต่พอแป๊บเดียวตกเหมือนฟ้าจามอะค่ะคุณผู้ฟังอยู่ๆก็ฮืดกลับไปเอ้า เมื่อกี้เคยตกเหรอถ้าไม่นับเรื่องพื้นเปียกเอ้าเดินไม่มีอะไรแล้วนะตกแป๊บๆบอกแล้วท่านจามออกมาวันจันทร์ให้ทักทายว่าเกียมตัวนะหนูเอ้ยชีวิตจริงกำลังจะเริ่มแล้วตอนเย็นเนี่ยอาจจะกลับบ้านก็ลำบากกันสักนิดนึงให้เตือนก่อนเดี๋ยวมาสู้ใหญ่ตกใจเปล่าๆนะคะเริ่มต้นชั่วโมงนี้ค่ะกับความเจ็บยังคงหายใจซึ่งมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาเจ็บปวด เร็วมากทำไมเรารีบเจ็บปวดจังเลยวะคุณผู้ฟังของอ้อมเนี่ยส่งมาทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟรีถามว่าเจ็บปวดเรื่องอะไร เจ็บปวดมาก ล้างรถวันอาทิตย์วันจันทร์เจอฝน จะให้ขับรถใหม่ๆสักอาทิตย์ก็ไม่ได้ใจร้าย จะว่าเขาก็ไม่ได้เราไม่ดู forecast อากาศหรือเปล่าเราแล้วการล้างรถหน้าฝนเอาจริงๆค่ะคุณผู้ฟังต้องคนใจสู้คนต้องใจสู้สู้มาก เพราะอะไรเมื่อเราล้างเราต้องใช้เวลาและใช้เงินถูกไหมคะแล้วรถมันสวยและสิ่งที่แบบ มันกำลังสบายใจอ่ะรถสวยอ่ะรถสวยยังเลยเงากิ๊บเลย คุณฟังยังดีนะคะยังได้ใช้ตั้งแต่วันอาทิตย์เย็นจนถึงจันทร์เช้า ถ้ามันตกตอนคุณเลี้ยวออกมาจากที่ล้างเอาว่าเจ็บกว่านี้เยอะเลยความเจ็บคุณยังไม่ทันได้หายใจเลยคุณคลางแล้วล่ะเอาว่าจริงเพราะฉะนั้นล้างรถในช่วงหน้าฝนอาจจะเป็นอะไรที่หลายคนก็เจ็บปวดนิดหน่อยแต่เอาเข้าจริงๆมันก็ช่วยทำให้คราบที่อยู่บนรถนะคะคุณผู้ฟังไม่ค่อยมีเวลาฝนมันแห้งอ่ะสังเกตสิรถใครสกปรกอ่ะ กว่ากันวัดกันที่พอฝนหยุดและแห้งใครมีคราบเหลือมากกว่าคนนั้นชนะเหรอแน่นอนแปลว่าครองตัวอยู่กับฝุ่นมาได้นาน อ้อมจะส่งตัวเองเข้าประกวดนะคะคุณผู้ฟังก็จะรถสวยไปต่อให้มันนั่นน่ะนะเพราะฉะนั้นอ่ะเราเริ่มกันที่ความเจ็บยังคงหายใจต่อกันที่ฉันคือนักสะสมความเศร้านะคะยังไงก็ได้ไป Touch My Body นะคะเปลี่ยนเป็นรักหยิบเอาเพลงนี้มาเปิดเพราะว่า มีความรู้สึกว่าบางทีเราก็ไม่ได้ฟังเพลงนี้นานเหมือนกันเพราะน้องนนท์เนี่ยก็ขยันออกซิงเกิลแล้วเกินพ่อแล้วก็ออกมาแล้วเราก็ชอบไปหมด ก็เลยบางทีเวลาจะเปิดต้องตัดใจซึ่งมีคุณผู้ฟังบางคนก็ส่งข้อความมาว่าไม่ได้ยินเพลงนี้นานแล้วขอบคุณมากด้วยความยินดีนะคะแล้วก็เปิดน้องโบเมลดาแนะนำให้เป็นแฟนเรากับซิงเกิลล่าสุดของน้องนะคะส่วนใครที่ขอไม่ขอก็จะให้ตกลงขอไหมอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะรวมไปถึง สายตายาว จะพยายามนะคะจะพยายามส่วนบิลกินเนี่ยก็จะมีอยู่2เพลงเดี๋ยวก็ต้องหาทางลงว่าจะยังไงส่วนข้อความที่บอกว่าออฟฟิศแถวจตุจักรฝนตกแล้วอโศกฝนตกไหมคะมาแล้วไปแล้วค่ะคุณฟังจตุจักรตอนนี้ยังลงอยู่อย่างต่อเนื่องไหมเอ่ยขอถามนิดนึงสิว่า เป็นยังไงเพราะอยากรู้สภาพอากาศช่วงเวลาเย็นๆของคุณผู้ฟังค่ะและหนึ่งคำถามเดี๋ยวเราคงจะต้องคุยกันแหละว่าเสาร์อาทิตย์ของคุณเป็นยังไงบ้างอันนี้คือคำถามทั่วไปเพราะมันก็เหมือนการทักทายอ่ะ วันนี้เป็นไงสบายดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เจอกัน 2-3 วัน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไงกันบ้างคะได้ไปเที่ยวได้กินอะไรที่ชอบหรือได้นอนได้ดูซีรีส์แบบไม่ต้องกังวลว่านอนดึกหรือเปล่าหรืออะไรคุณทำอะไรกันบ้างเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีความสุขดีไหม
EFM Shock News.
เพื่อนชายสารภาพแล้วเหตุสาวดับคารถเพราะหัวเทียนบอด
EFM Shock News.
อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว
มีข้อความของคุณผู้ฟังมาเป็นระยะระยะของเราเลยนะคะที่ส่งผ่านทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินกับสิ่งที่อ้อมลองถามไปดูว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไงกันบ้างได้กินได้นอนได้ไปเที่ยวล้างรถหรือเลือกที่จะทำอะไรให้ตัวเองแบบว่า ได้หย่อนตัวเองลงบ้างทั้งกายทั้งใจนะคะซึ่งคุณผู้ฟังก็บางคนบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา กลับต่างจังหวัดไปอยู่กับพ่อแม่ครับมีความสุขมากแต่ก็ยังติดในใจว่าอายุ30กว่าแล้วยังเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้เลยจริงๆเขาก็ไม่ต้องการให้เลี้ยงเขานะครับแต่ใจก็คิดว่ามันคือหน้าที่ของลูกแต่เราก็ยังเดือนชนเดือนอยู่เอาว่าสิ่งหนึ่งคือเราไม่ไปขอพ่อแม่เพิ่มเอาว่าก็โอเคนะบางคนอาจจะคิดว่าทำไมพี่พูดแง่ทำไมพี่ไม่ไปสนับสนุนให้เขาแบบเอาเงินให้พ่อแม่ เบื้องต้นถ้าเรายังให้ไม่ได้แค่ไม่ขอเขาก่อนเราก็ได้ทำหน้าที่ให้เราดูโตขึ้นแล้วนะเพราะตอนเราเป็นนักเรียนอะเรารับเงินจากพ่อแม่ถูกป่ะแล้วเราก็มีเป้าที่เราอยากจะดูแลเขาบ้างไม่มากก็น้อยแต่ถ้ามันยังทำไม่ได้แล้ว เราก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะแต่เราก็ต้องดูแลตัวเอง สิ่งหนึ่งคือเราไม่ไปบอกว่าโอ้เดือนนี้อ่ะไม่พออ่ะขอหน่อยสิอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเขายังต้องเลี้ยงเราอันนี้ก็ว่ามันก็ยังพอโอเคนะคุณผู้ฟัง เอานะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูกันไปว่าเราจะขยับขยายยังไงเพราะบางทีความสุขของพ่อแม่ก็ อาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนบางคนอาจจะมีความสุขที่ลูกเลี้ยงบางคนอาจจะมีความสุขที่ลูกไม่ต้องให้เลี้ยง บางคนก็มีความสุขที่เห็นลูกมีความสุขอ่ะแล้วแต่นะคะมันไม่มีสุดตายตัวก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังนะคะมีคุณผู้ฟังก็บอกว่าเมื่อวานไปเดินวิ่งมินิมาราธอนนะคะเป็นครั้งที่2มาค่ะหนักไปในทางการเดินมากกว่าวิ่งต้องตื่นตี 3ดิฉันเพิ่งนอน ดิฉันก็ดูซีรีส์ค่ะดิฉันก็นอนตี 3ไป โดยปกติวันอาทิตย์จะตื่นหลัง10 โมงโอ้โหแล้วต้องตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 3นาฬิกาชีวิตเป็นยังไงไหมเนี่ยคุณผู้ฟังก็เลยบอกว่าภูมิใจตอนนี้กำลังอินกับการเดินแล้วก็การวิ่งถ้าไม่ได้หักโหมเกินไปแล้วมันทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้วมันมีเป้าหมายในชีวิตทำค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ